สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทางช่อง YouTube นะคะ หญ้าไนล์สกลนครนะคะ สาวหน่อยนะคะ มื้อนี้นะคะ สาวหน่อยนะคะ จะมาบอกวิธีการใส่ปุ๋ยนะคะ หลังตัดหญ้าไนนะคะ มีเพื่อนๆ FC นะคะ หรือพี่น้องนะคะ เพิ่นโทรเข้ามาสอบถามสาวหน่อยว่านะคะ ตัดหลังจากการตัดหญ้าไนกี่วัน ถึงจะใส่ปุ๋ยยูเรียหรือว่าใส่ปุ๋ยคอกได้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นหญ้าไนนะคะ ที่สาวหน่อยได้ตัดไปประมาณสัก1อาทิตย์นะคะ1อาทิตย์จะยาวขนาดนี้นะคะ ตัวนี้สามารถใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยยูเรียได้นะคะ เพราะว่าหญ้ามันขึ้นแล้วนะคะ นี่คือตอนะคะตอหญ้านะคะ หลังจากที่สาวน้อยได้ตัดท่อนพันธุ์ไปนะคะ ขึ้นขนาดนี้ค่ะ ทางฟาร์มสาวน้อยถึงสิใส่ปุ๋ยนะคะ ทางฟาร์มสาวน้อยสิบ่ใส่ขนาดที่ตัดแล้ว บางฟาร์มนะคะ บางพื้นที่นะคะ เพิ่นก็สิแนะนำว่า ตัดปุ๊บ ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ ก็ได้คือกันนะคะก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะแต่ว่าสูตรทางสูตรฟาร์มสาวหน่อยกะสิประมาณสักตัดนะคะก็คือนับวันนี้นะคะ วันที่ 15นะคะกะตัดไปเนาะแล้วกันนับไปอีกอาทิตย์หนึ่งให้หญ้านะคะ มันขึ้นแตกหน่อประมาณนี้นะคะ สาวหน่อยถึงสีใส่ปุ๋ยยูเรียนะคะ หรือว่าใส่ปุ๋ยคอกนะคะ เพื่อป้องกันยังนะคะ เพื่อป้องกันว่า ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยยูเรียนี่มันสิไปทับหญ้ามันสิตายนะคะ บางแต่ว่าอันมันก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่นะคะก็ได้คือกันนะคะ แต่ว่าทางสาวหน่อยกะสีใส่สูตรตัดแล้วประมาณ1อาทิตย์นะคะจังสีใส่ปุ๋ยนะคะสมัยสิซูมให้เบิ่งนะคะ1อาทิตย์นะคะ จะแตกยอดขนาดนี้นะคะ อันนี้คือหญ้าไนนะคะ ประมาณตอ3ตอ4แล้วเด้อค่ะจ้ะก็ตอนนี้หญ้าไนนะคะ ฟาร์มสาวน้อยก็มีจำหน่ายอยู่เด้อค่ะ กิโลละ5 บาทจ้ะถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะหญ้าไนแปลงสาวหน่อยก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เด้อค่ะ ที่เบอร์ 062-564-4755 นะคะหญ้าไนสกลนคร แปลงสาวหน่อยนะคะก็ฝากคลิปนี้นะคะ กดติดตามกดไลค์ให้สาวหน่อยด้วยนะคะ สวัสดีจ้า